สวัสดีครับ ผมนายทวีรัตน์ ภู่เถื่อน สวคหนึ่งปกติ เลขที่ เจ็ด ครับ วันนี้จะมาต่อวงจร Reversing After Stop ด้วยโปรแกรม ซี เอ็กซ์ Programmer อันดับแรกครับ ไปที่ไฟล์ New uh, Device C C P วัน L Setting C P U Type L ไปที่ Symbol ก่อนนะครับ Insert เป็น Switch Stop Address ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตัวที่สองเป็น Switch C W Address ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวที่สามเป็น Switch C C W Address ศูนย์จุดศูนย์สอง ต่อไปเป็น Mac Mac C W Address หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปเป็น Mac C C W Address หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปที่ Section หนึ่ง นำหน้าสัมผัส N C มาวาง เป็น Switch Stop ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปหน้าสัมผัส N O เป็น Switch C W ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นำหน้าสัมผัส N C ของ Switch C C W มาวางเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ต่อไปนำหน้าสัมผัส N C ของ Mac C C W วาง Address หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นำคอยแมกเนติกมาวาง หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ Mac C W นำหน้าสัมผัส N O ของ Mac C W มาวางบริเวณ Switch C W ทำการ Self Holding Address หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ คร่อม บริเวณ Switch C C W ด้วย ในรางที่สอง นำหน้าสัมผัส N C วางเป็น Switch Stop ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็นำหน้าสัมผัส N O ของ Switch C C W วาง Address ศูนย์จุดศูนย์สอง ต่อไปนำหน้าสัมผัส เอ็น ซี ของสวิตช์ ซี ดับเบิลยู วางเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หน้าสัมผัส เอ็น ซี ของ Max ซี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปนำ คอย Magnetic ซี ซี ดับเบิลยู address หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นำหน้าสัมผัส เอ็น โอ มาวาง Self Holding บริเวณสวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู กับสวิตช์ ซี ดับเบิลยู เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อไปทำการ Simulator ด้วยโปรแกรม ซี เอ็กซ์ Designer ครับ เปิดโปรแกรมมาไปที่ไฟล์ New Project โอเค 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 นำสวิตช์ push button มาวาง นำ bridge lamp มาวาง สองตัว ตัวที่หนึ่งเป็นสวิตช์สตาร์ทครับ ไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ สวิตช์ stop สวิตช์สองเป็นสวิตช์ ซี ดับเบิลยู สวิตช์ตัวที่สามเป็นสวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู bridge lamp ตัวที่หนึ่งเป็นของ Max ซี ดับเบิลยู Max ตัวที่สองเป็น Max ซี ซี ดับเบิลยู กำหนดสวิตช์ stop เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สวิตช์ ซี ดับเบิลยู เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และสวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง Max ซี ดับเบิลยู เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ส่วน Max ซี ซี ดับเบิลยู เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทำการ Simulator ครับ Yes to all Connect to ซี เอ็กซ์ Simulator รอสักครู่นะครับ เมื่อกดสวิตช์ ซี ดับเบิลยู Max ซี ดับเบิลยู ก็จะทำงาน ทำให้หน้าสัมผัส Max ซี ดับเบิลยู จาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี ทำให้ทำงานค้างสภาวะ และต้องกด Stop ก่อน จึงจะกดสวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู ได้ เพราะว่ามีหน้าสัมผัส มา self coding ไว้ เมื่อกด สวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู หน้าสัมผัส N เอ็น ซี ของ ซี ซี ดับเบิลยู ก็จะเปลี่ยนเป็น เอ็น โอ ทำให้ กดเปลี่ยนทางหมุนไม่ได้ จึงต้องกด Stop ก่อน จึงจะเปลี่ยนทางหมุนได้ ต่อไปเป็นการต่อฮาร์ดแวร์นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็นำไฟ ศูนย์โวลต์ไปเข้าที่ Common ของ Input ครับ แล้วนำ Input เบอร์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปเข้าที่สวิตช์ Stop ครับ แล้วนำไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ไปเข้า Common ของสวิตช์ครับ แล้วจัมป์ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ไปเข้าที่ Common ของสวิตช์ อีกสองตัวครับ แล้วก็นำ Input เบอร์ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง ไปเข้าที่สวิตช์ ซี ดับเบิลยู แล้วก็นำ Input เบอร์ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไปเข้าที่ เอ็น โอ ของสวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู ต่อไปนำไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ไปเข้าที่ Common ของ Output นะครับ แล้วก็ต่อ Output หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปเข้าที่ขา สิบสี่ ของดีเลย์ตัวที่หนึ่งครับ ออกจากขา สิบสาม ของดีเลย์ตัวที่หนึ่ง ไปเข้าที่ ศูนย์ โวลต์ครับ แล้วก็ต่อจาก Output เบอร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปเข้าที่ขา สิบสี่ ของดีเลย์ตัวที่สองครับ แล้วออกจากขา สิบสาม ของดีเลย์ตัวที่สอง ไปเข้าที่ ศูนย์ โวลต์ครับ แล้วก็ต่อลายไปเข้าที่ดีเลย์หมายเลขห้าของดีเลย์ตัวที่หนึ่ง จากนั้นออกจากขาเก้าของดีเลย์ตัวที่หนึ่ง ไปเข้าที่ คอยหนึ่งของ แมกเนติกตัวที่หนึ่ง แล้วออกจากคอยสองของแมกเนติกตัวที่หนึ่ง กลับมาครบวงจรที่นิวตันครับ ต่อไป ออกจากลาย ไปเข้าที่ รีเลย์ ขาห้าของรีเลย์ตัวที่สอง แล้วออกจาก ขาเก้าของรีเลย์ตัวที่สอง ไปเข้าที่คอยหนึ่งของรีเลย์ตัวที่สองครับ เอ้ยไม่ใช่ครับไปเข้าที่คอยหนึ่งของรีเลย์ตัวที่สอง เอ้ยเข้าที่แม็กตัวที่สองครับแล้วออกจากคอยสอง ของแม็กตัวที่สอง มาเข้าที่นิวตันครับ เมื่อกดสวิตช์ ซี ดับเบิลยู แม็กตัวที่หนึ่ง ก็จะทำงาน และเมื่อกดตัวที่สอง จะไม่สามารถทำงานได้ต้องกด stop ก่อน จึงจะกด สวิตช์ตัวที่สอง แม็กตัวที่สองจึงจะทำงาน